สวัสดีค่ะ แม่กุ๊กไก่น้องนิดาในอังกฤษนะคะ คลิปนี้จะมาเบิ้งเห็ดหูหนู ว่ามีบอนะคะ จะพามาดูเห็ดหูหนูนะคะ ว่าจะมีไหม อันนี้ก็คืออีกป่าหนึ่งนะคะ ไปเบิ้งกันว่าจะมีเห็ดหูหนูบอ ค่ะ ป่านี้นะคะ ปีนต้นไม้ด้วยค่ะ
รับพลัง
<laughs> รับพลัง
เฮ้ยต้นใหญ่มาก
ต้นนี้ใหญ่อีหลี ต้นนี้ใหญ่อีหลี
คือแบบว่า ได้ลงบ่ได้เนาะ
อ้าวปีนได้ลงบ่ได้ละบ้านนี้
ไป
ไปค่ะ
มันแบบว่าทางเทียนอ่ะ กำลังขึ้นบ่
<laughs>
ยังเล็กอยู่แม่
ต้องปี นเนินเขาแล้วนี่ โอ้ย
โอ้แมนเหรอ
แม่นบ่มีบ่
จริงเหรอ
มีบ่
อ๋อนี่เปล่าอ่ะ
อ๋อ เห็ดหูหนูเหรอ กำลังเด็กอยู่เลยค่ะ ยังไม่โต
นี่ไปดู
ไปดู
เจอไหมแม่
เต็มเลย เต็มเลย แต่ยังไม่ทันโตนะคะ
จริงป่ะแม่โอ้
นั่นแหละขอนที่ยายเอาไป
ยายจะเอากลับบ้านยายเอากลับบ้านเลยไหม
ไม่ยายแบกมาไว้ไง นี่
โอ้โห
เยอะ
เจอแล้ว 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 เห็นหูหนู
เยอะมากใหญ่
ไหนคะยาย
นี่ยายจะมาไว้ตรงนี้นะ
นี่อ๋อ นี่นี่
นี่ไง
นี่
จำได้ไหมมาทีหลังนะ
จ้ะ
จำได้
โอ
ป้าไม่มาเก็บเหรอคะ
้
โอ้มาเลย
นี่นี่นี่
นี่นี่เห็นไหม
นี่ อ๋อ
นี่รู้ละ
นี่ใช่หมดเลย
หูหนูล้วนๆแต่เรา
เห็นหูหนูล้วนๆ
ล้วนๆอีก
เก็บไม่
เลยค่ะ
2 อาทิตย์ไหมแม่
ได้
ยังเบบีอยู่เลย
แม่อีกกี่ 2 อาทิตย์นะ
นี่
ยังเด็กอยู่นะคะ
นี่
ยังเป็นเด็กอยู่
ป้าอยู่ฟังคนทั้งหลาย
ฮะ
อยู่ฟังคนทั้งหลาย
2 อาทิตย์เหรอ โอ้ไม่ต้องห่วงเลยอีก2 อาทิตย์มา
นี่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 
แล้วขับออกมาง่ายมากขับมา
ป้า
เออ
จุดๆโอเคหนูจำได้แล้ว
เบิ้งนี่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 ก็แม่นนี่ก็แม่น
แม่นหมดเห็นบ้างพี่
คือว่าไงเข้ามาหมองนี่จบเลย
เต็มเลยเต็มเลยอาทิตย์นะ
นี่ เจอแล้วจ้าเห็ดหูหนูแต่ว่ายังน้อยอยู่เลย
นี่นี่
<laughs> นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บไม้เนาะให้เพิ่นใหญ่ก่อน คงสิบ่โดนผู้อื่นมาเก็บไปเนาะ <laughs>
แต่เราไม่สามารถเก็บมันได้
แต่ก็เต็มอยู่ กำลัง นี่นี่นี่ นี่จ้ะ
เห็นไหมมันอยู่กับขอนไม้
นี่
เนี่ยเนาะ
นี่ นี่จ้ะ กำลังน้อยอยู่
มันยังไม่ใหญ่ จบเลยเนี่ย
แต่ว่าตอนขึ้นระวังเหยียบ
จ้ะ กำลังน้อยอยู่
เจ้านุก
ยายเอาขอนนี้ไป
โอ้ยไม่เอาหรอก
ทำไมไม่ถือไปล่ะ
ไม่เอาไม่
คนไทยแบบบรรยากาศ
เนี่ยอ่ะเต็มไปหมดเลย
อ่ะ
เพราะว่ามาเอาเห็ดขอนสน
โอ้ นี่ค่ะนี่ค่ะ เห็ดหูหนูเฮาอุ้ย นี่ เพิ่นยังน้อยอยู่เนอะเดี๋ยวรอให้เพิ่นใหญ่แล้วจังมาเก็บใหม่ เนี่ย เห็ดหูหนู
ประมาณ 2 อาทิตย์ละมั้ง
ดูค่ะดู อีก2 อาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บ แต่บางทีไม่แน่ใจว่าจะอาจจะขี้เกียจมานะคะ <laughs> แต่ว่า
เขาได้เยอะแล้ว เขาได้ไปขอนหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยเราก็เห็นแล้วว่ามันอยู่จุดนี้นะคะแต่ถ้าเรามานะคะเฮาสิ
We just come for walk.
Right, okay. Good. Picking up bits of stick.
<laughs>
Come for walk and we
ถ้าเราได้มากะเดี๋ยวซี
stop see looking the view.
ถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งกันเนาะนี่เย้
Bye bye.
เห็นหนู ด้วยอ่ะ หนูกำลังแบบว่า เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังเด็กอยู่เดี๋ยวเราจะมา ดูข้างใหม่ โอ้ แป๊บนึง ต้นนี้ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่มากจริงๆ ว้าว ต้นนี้ใหญ่มากใหญ่อีหลี โอ้โห ใหญ่แบบ ใหญ่อ่ะ อ๋อ เขาบอกว่าให้กอดต้นไม้นะรับพลัง ว้า ใหญ่ใหญ่จริงๆโอ้ย โอ้ย ใหญ่ใหญ่มากๆเลยค่ะใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่แบบ ใหญ่มาก อันนี้ก็ ต้นไม้ล้มเนาะ นะคะ ใหญ่มากเลย ค่ะ ไป สวยงามอีหลี ป้าค่ะเจ้าโอ้
แต่ว่าต้องเอาบูทมา
อุ้ย ขี้ตม ทางเกวียนตัวนี้ <laughs> ว้ายขี้ตมคักๆเลยอ่ะ โอ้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  ทางเกวียนตัวนี้ <laughs> โอ้ ขี้ตม โอ้ ต้นไม้แถวนี้งามเนาะ
เอาไปเขาลูกนึงเขาอยากได้ลูกนึง
โอเคค่ะ
ต้นนี้สวยมากเลยอะ
ต้นนี้ง่ายง่ายง่ายเลย โอ้ โห ใหญ่มาก ง่ายเลย โอ้ โอ้ใหญ่เลย โอเคค่ะ ที่ติดตามรับชมแม่กุ๊กไก่น้องนิดานะคะ อันคลิปที่ว่าไปเบิ้งเห็ดหูหนูกะเห็ดหูหนูมันยังน้อยอยู่เนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามากะสิมาเก็บไม้ให้เขาใหญ่ก่อนเพราะตอนนี้เขายังน้อยอยู่เขายังเล็กอยู่นะคะยังเบบีอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ